สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการครับพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยเป็นเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการนะครับโดยได้ย้ำให้ทุกส่วนราชการดำเนินนโยบายเหมาะสมรวดเร็วครอบคลุมและก็มีประสิทธิภาพให้ประเทศก้าวหน้าประชาชนทั่วประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับโดยในเรื่องราวนี้ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็เป็นประธานในการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1/2566 นะครับซึ่งสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งภายหลังจากการประชุมนั้นทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสรุปสาระสำคัญนะครับที่ได้มีการประชุมในครั้งนี้ด้วยซึ่งก่อนการประชุมนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ถ่ายภาพร่วมกับคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่านะครับพร้อมถ่ายภาพหมู่และภาพเดี่ยวร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าที่ครบเกษียณอายุราชการประจำปี 2566 นะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้เป็นประธานในส่วนของการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1/2566 โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กล่าวเปิดการประชุมนะครับว่าในวาระการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ได้มาพบกับหัวหน้าส่วนราชการทุกคน ก็ได้ขอบคุณนะครับที่มาร่วมกันประชุมอย่างพร้อมเพรียงในครั้งนี้นะครับพร้อมกับขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการที่จะเกษียณอายุราชการและก็ชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจของทุกคนที่ได้ปฏิบัติภารกิจหน้าที่ราชการเพื่อประชาชนและประเทศชาติด้วยหัวใจที่เข้มแข็งจนครบเกษียณอายุราชการนะครับซึ่งก็ถือเป็นความภาคภูมิใจและความสง่างามในอาชีพราชการและยังเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการรุ่นต่อไปที่จะเข้ามาสานต่อภารกิจของประเทศในอนาคตนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็หวังว่าผู้เกษียณอายุราชการเนี่ยจะถ่ายทอดสิ่งล้ำค่าที่ได้จากการทำงานคือประสบการณ์ที่ทุกคนสั่งสมมาตลอดชีวิตการรับราชการพร้อมทั้งบอกเล่าความภาคภูมิใจในการทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนเพื่อสร้างพลังบวกให้แก่บุคลากรรุ่นต่อๆไปนะครับพร้อมขอส่งความปรารถนาดีและขออวยพรให้ผู้เกษียณทุกคนเนี่ยมีสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขตลอดไปนะครับพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้รับชมวิดีทัศน์และบทบาทของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีภารกิจเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการด้านการเมืองด้านวิชาการด้านเลขานุการตลอดจนเป็นศูนย์ประสานการบริหารราชการของนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับรวมทั้งข้าราชการการเมืองสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพร้อมมุ่งสู่การเป็นองค์การสมรรถนะสูงให้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยยึดค่านิยมหลักของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือ SPM ประกอบด้วยความร่วมแรงร่วมใจนะครับก็คือ Synergy ความเป็นมืออาชีพคือ Professional และความมีคุณธรรมก็คือ Moral นะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับการประกาศยกย่องให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบและก้าวต่อไปของสลน.หรือว่าสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะยังคงมุ่งมั่นดำเนินการตามวิสัยทัศน์นะครับเป็นองค์กรสมรรถนะสูงเพื่อขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีให้บรรลุผลโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อมุ่งรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนต่อจากนั้นนะครับหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าที่ครบเกษียณอายุราชการประจำปี 2566 ก็กล่าวถึงประสบการณ์และก็ความประทับใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ผ่านมาโอกาสนี้เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นที่ดีและก็ความปรารถนาดีของผู้เกษียณอายุราชการทุกคนนะครับซึ่งก็ยืนยันถึงการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความตั้งใจจริงในการทำงานให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายหัวหน้าส่วนราชการโดยเน้นย้ำหัวหน้าส่วนราชการนะครับว่าทุกนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยต้องทำให้เกิดขึ้นได้จริงโดยเฉพาะในระยะเร่งด่วนนี้ขอให้ทุกคนพิจารณาสิ่งที่ทำได้ทันทีก่อนโดยเฉพาะในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเร่งด่วนการลดค่าครองชีพเพิ่มรายได้ทั้งเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งการช่วยเหลือผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME เนี่ยให้ฟื้นตัวแล้วก็กลับมาดำเนินธุรกิจได้อีกครั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมทั้งแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและยาเสพติดนะครับสำหรับในระยะกลางและระยะยาวนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็อยากให้หัวหน้าส่วนราชการวางรากฐานและก็โครงสร้างพื้นฐานใหม่ให้กับประเทศการทลายข้อจำกัดต่างๆที่ปิดกั้นการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่รวมทั้งการสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศนะครับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศการปฏิรูปการศึกษารวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนที่ครอบคลุมในทุกมิติตลอดจนการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหรือว่า SDG โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนตามนโยบายรัฐบาลที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับและก็สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของทั่วโลกในปัจจุบันและอนาคตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้กล่าวถึงการที่ได้ลงพื้นที่ในหลายจังหวัดนะครับเพื่อรับทราบประเด็นปัญหาและก็แนวทางการพัฒนาทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลรวมทั้งยังได้รับทราบความก้าวหน้าของโครงการต่างๆแล้วก็ยังได้รับฟังความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะจากภาคส่วนต่างๆตลอดจนประชาชนซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆที่เป็นอุปสรรครวมทั้งในคราวการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับนโยบายไปดำเนินการในหลายเรื่องนะครับจึงขอให้ทุกส่วนราชการเนี่ยดำเนินนโยบายอย่างเหมาะสมรวดเร็วครอบคลุมและก็มีประสิทธิภาพเพื่อให้ประเทศไทยก้าวหน้าประชาชนทั่วประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมขอเป็นแรงใจให้หัวหน้าส่วนราชการทุกคนเนี่ยทำภารกิจตามหน้าที่ความรับผิดชอบให้สำเร็จลุล่วงตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังได้เน้นย้ำนะครับให้ทุกส่วนราชการให้ความสำคัญกับการแต่งตั้งโยกย้ายด้วยความเป็นธรรมซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมากนะครับโดยยืนยันจะพยายามให้ความเป็นธรรมให้มากที่สุดและก็ขอความร่วมมือกับหัวหน้าส่วนราชการทุกคนเนี่ยช่วยกันดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ย้ำเรื่องราวของการลดราคาสินค้าเนี่ยได้เห็นแน่ๆนะครับหลังจากทำการวิเคราะห์ต้นทุนรายตัวก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีแม้จะลดไม่ได้ทั้งหมดแต่มีแน่ๆนะครับก็คาดว่าในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนี้มีความชัดเจนนะครับในหลากหลายเรื่องราวด้วยทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เปิดเผยภายหลังจากการตรวจเยี่ยมชมการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่วัดบำเพ็ญเหนือวัดบางเพ็งใต้เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับว่าขณะนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์กำลังติดตามการลดราคาสินค้าหลังจากที่ต้นทุนการขนส่งได้ปรับลดลงจากการปรับลดราคาน้ำมันดีเซลนะครับโดยได้ทำการคำนวณต้นทุนสินค้าแต่ละรายการแล้วแม้จะลดไม่ได้หมดเนี่ยแต่ก็พยายามเอาส่วนต่างๆมาลดให้ได้นะครับโดยเฉพาะสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของประชาชนตัวไหนลดได้ก็จะลดทันทีตัวไหนที่ลดไม่ได้ก็จะพยายามตรึงราคาไว้นะครับแล้วก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนและถ้าหากมีปัจจัยเงื่อนไขอื่นที่สามารถลดราคาได้อีกก็จะพยายามให้ปรับลดลงนะครับโดยคาดว่าจะมีความชัดเจนในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ส่วนการเปิดจุดจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่กระทรวงพาณิชย์ทำคู่ขนานไปจากที่จะดูแลประชาชนในวงกว้างก็ทำเป็นการเปิดจุดจำหน่ายเจาะลึกไปยังแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมีจำนวน100จุดนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการนำสินค้าราคาประหยัดถูกกว่าท้องตลาดประมาณ 50-60% เนี่ยมาจำหน่ายกับพี่น้องประชาชนซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ที่คนตัวใหญ่ช่วยคนตัวเล็กนะครับโดยสินค้าที่นำมาลดราคาได้แก่ข้าวสารไข่ไก่น้ำมันพืชหมูเนื้อแดงไก่นมอาหารต่างๆรวมไปถึงของปรุงรสอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีผลไม้ตามฤดูกาลซึ่งตอนนี้ก็เป็นมังคุดและก็ลองกองนะครับสำหรับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตกระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปดูแลเพื่อให้มีจุดจำหน่ายสินค้าครอบคลุมทั้งประเทศเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงและก็ใช้ได้โดยร้านธงฟ้าเนี่ยนะครับจะผลักดันให้เข้าในโครงการเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนส่วนผู้ประกอบการรายย่อยที่กังวลเรื่องการเก็บภาษีมองว่าอย่าไปกังวลนะครับเพราะไม่ใช่เป้าหมายของรัฐบาลเป้าหมายของรัฐบาลก็คือจะกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งผู้ได้รับประโยชน์ก็คือทุกคนทั่วหน้าทุกฝ่ายนะครับทั้งพี่น้องประชาชนซึ่งถ้าเศรษฐกิจดีก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการจับจ่ายใช้สอยก็จะดีขึ้น การจ้างงานต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางก็จะได้รับประโยชน์จากการกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยก็หวังว่า6เดือนที่ใช้เงินจำนวนนี้เนี่ยนะครับจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมให้ดีขึ้นมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็การสร้างงานอีกด้วยนะครับ ไปดูในเรื่องราวต่อไปนะครับในวันนี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยจัดพิธีมอบหน้าที่การบังคับบัญชาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดระหว่างพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์กับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะครับณกองบัญชาการกองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพตามที่มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2566 แทนพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ซึ่งพ้นวาระตำแหน่งเนื่องจากเกษียณอายุราชการในโอกาสนี้กองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้จัดพิธีมอบหน้าที่การบังคับบัญชาด้วยนะครับไปดูในเรื่องราวสุดท้ายนะครับภารกิจของกองทัพในการให้ความช่วยเหลือประชาชนกันบ้างนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่26สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกให้บริการรักษาโคให้แก่สมาชิกเกษตรกรที่เลี้ยงโคในพื้นที่ตำบลธาตุทองให้ความรู้เรื่องผสมเทียมโคและการปรับปรุงสายพันธุ์โคหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับพร้อมกับการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วยณบ้านหนองหอยตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับไปกันที่ภาคเหนือกันนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่32สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ตามแผนการดำเนินงานโครงการฟาร์มต้นแบบนทพ.มาแวะแอวชมดอยหลวงนะครับโดยนำนักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงดาวเนี่ยทำกิจกรรมเรียนรู้วิธีปลูกผักแบบปลอดสารพิษและก็เรียนรู้วิธีการทำเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสืบสานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่32สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่41สำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่ผสมพันธุ์ซาฮีวาลนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงพันธุ์โคให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านแซะตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสครับไปกันที่สำนักงานพัฒนาภาค5นะครับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการปรับปรุงเส้นทางนะครับผิวจราจรลูกรังตามโครงการเพิ่มเติมปี 2566 ณ บ้านหนองชงโคถึงบ้านหัวอ่างพัฒนาตำบลหนองหัวแรดอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยดำเนินการนำผลผลิตจากการเลี้ยงกบและการเลี้ยงปลาดุกนะครับนำมาจำหน่ายให้กับกำลังพลและครอบครัวในราคาถูกกว่าท้องตลาดเพื่อเป็นการลดรายจ่ายของครอบครัวต่อไปณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่21ครับสำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับจัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเตรียมแปลงปลูกอ้อยหวานภายในที่ตั้งหน่วยนะครับฟาร์มต้นแบบนทพ.ในโครงการ1นพค1ฟาร์ม1โรงเรียน1ชุมชนเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในที่ตั้งหน่วยณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่21สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยการทหารพัฒนาบ้านโคกหนองแวงหมู่5ตำบลนายุงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดพัฒนาการเคลื่อนที่ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมรถยนต์ตรวจการออกติดตามและคำแนะนำการจัดทำบัญชีครัวเรือนแก่เกษตรกรในโครงการเกษตรผสมผสานและโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ 2566 ที่ทางหน่วยได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อส่งเสริมกลุ่มอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นในพื้นที่ตำบลสถานอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ไม่พิการทุพพลภาพหรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน